ในสิ่งที่แบบว่าข้างในด้วย อย่างสมมุติว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยหรือเรียกว่าสเต็มเซลล์เนี่ยแหละค่ะ คือออนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ น่าลงทุนมากๆ คือมันจะสามารถสัมผัสได้ได้ด้วยตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
และอย่างถ้าเกิดใครที่สนใจตอนนี้บางทีเรื่องส่วนตัวครับบางทีเรื่องของความสวยความงามเดี๋ยวนี้เข้าใจว่ามันเปิดมากขึ้นฉันจะบอกว่าฉันต้องการต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็มีคนบางกลุ่มที่รู้สึกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว สามารถติดต่อ เอ็น ซี ซี ได้ช่องทางไหนบ้างที่แบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็เป็น privacy ครับ ก็ อ่าถ้าถ้า
วันนี้นะคะ ก็งานนี้จริงๆ ออนตั้งใจจัดมาเพื่อให้ทุกคนมารู้จักเป็นเหมือนกับ Friends of Brand ของเรานะคะ ก็อย่างน้อยวันนี้ทุกคนก็ได้มารู้จัก เอ็น ซี ซี นะคะ ก็จริงๆ เอ็น ซี ซี ก็คือทำในเรื่องของศัลยกรรมมานานแล้ว แต่ว่าตัวออนเองเนี่ยมองเห็นว่าเออในเรื่องของการ anti aging เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าลงทุนกับตัวเองมากๆ อย่างผู้หญิงเราอ่ะคือ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่งานครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของคลินิกผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการทำงานของผมครบรอบ ยี่สิบสอง ปีทางด้านของศัลยกรรมมากกว่านะครับ วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อนๆที่รักนะครับ รวมถึงบรรดาเหล่านักธุรกิจนะครับ รวมถึงดาราหลายๆท่าน หรือแม้กระทั่งคนไข้ของเราหลายคนก็มาร่วมงานวันนี้อบอุ่นมากๆนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ จุดประสงค์หลักของเราก็คือว่าเราอยากจะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ช่วย support คลินิกของเรานะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งที่ทำงานมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีเนี่ยผมพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพต่างๆให้ดีขึ้น คลินิกเรามีห้องผ่าตัดที่ลงทุนสูงๆ เป็นห้องผ่าตัดสะอาดปลอดเชื้อต่างๆ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี เลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงเป็นแพทย์เฉพาะทางมาคอยดูแลทุกคน ผมอยากให้ทุกคนได้รับผลที่ดีที่สุดจากการเข้ามาใช้บริการที่คลินิกผมนะครับ นอกจากนี้ก็เรายังมีเรื่องของ anti aging นะครับ ชะลอวัยนะครับ รวมถึงเรื่องของผิวหน้าผิวพรรณนะครับ มีศัลยกรรมนะครับ และนอกจากนี้ยังฉลองที่เราได้ถูกคัดเลือกให้เป็น จี ซี เอ Academy นะครับ จี ซี เอ Academy ก็คือเป็นศูนย์ความรู้นะครับ หรือเป็น จี ซี เอ Excellence Center ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณหมอทั่วโลกเนี่ยเชื่อมถึงกันนะครับ คุณหมอถึง สองพัน คนทั่วโลกเนี่ยสามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน รวมถึงการส่งคุณหมอจากทั่วโลกทั้งในอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง อเมริกาใต้นะครับ ทางยุโรปเองเนี่ยมาดูงานนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน จัดประชุมวิชาการต่างๆ แล้วก็ยังเป็นที่ training ของหมอที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ซิลิโคนต่างๆด้วยนะครับ ก็วันนี้อบอุ่นมากๆ ดีใจมากที่คนมาร่วมในงานวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอสองนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่มีความรู้สึกแบบ ความอบอุ่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็คนที่ support หมอนะครับคนที่รักหมอคนใกล้ชิดวันนี้ก็เรียกว่ามากันเยอะมากครับ
ใช่ก็เหมือนเชนนะคะก็รู้สึกยินดีด้วยนะคะ ยี่สิบสอง ปีแล้วนี่คือไม่ใช่แบบเล่นๆเลยนะ คือต้องความสามารถคือแน่นจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกหมอสองนะคะว่า รู้สึกภูมิใจมากๆที่มีหมอเก่งๆอยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ที่โปรเจกต์ใหม่ๆที่หมอสองกำลังจะทำก็คือแบบว้าวมากแต่ละอย่างคือคัดสรรอย่างดีจริงๆ แค่ฟังแล้วคือแพรรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมั่นใจอยากให้ทุกคนมั่นใจกับหมอสองนี่คือแบบ the best แน่นอนค่ะ
ใช่ครับก็ทาง เอ็น ซี ซี นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับบอกเลยว่ามั่นใจได้แน่ๆกับ เอ็น ซี ซี ของหมอสองครับดีสุดๆครับ
อันดับแรกเลยก็ถ้าคุณหมอสุรินทร์มาปุ๊บมันต้องโย่ก่อนนะครับ
ครับผม โยโย่โยโยโย่
เยอะๆนะครับ ก็เราสองคนก็เป็นคนเหนือเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนเหนือสองคนที่มาสร้างความประสบความสำเร็จมากในกรุงเทพ โดยเฉพาะคุณหมอสองนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหมอสองที่ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ช่างอยากจะทำหน้าอกให้สวยขึ้นนะครับคุณหมอสุรินทร์บอกได้เลยว่า
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
คนนี้แหละครับ ฝีมือเนี้ยบที่สุดและยิ่งตอนนี้มีคุณหมอมี
ซิลิโคนใหม่
มีซิลิโคนใหม่มาแล้ว
ใช่ครับ ซิลิโคนใหม่
ในกรุงเทพมีซิของฝรั่งเศสป่ะ
ครับ เป็นของฝรั่งเศส ทดลองใช้กับคนไข้แล้วมันดีจริงๆ
เวลาจับจับแล้วเหมือนจริง
จับแล้วเหมือนจริง
ขอบคุณหมอสองมากเลยนะครับครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ กับทางคุณหมอที่เอ่อ เอ็น ซี ซี ครบ ยี่สิบสอง ปีใช่ไหมคะ
ครับครับผม
แล้วก็เอ่อผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าจะดีขนาดไหน เพราะว่าดูจาก หน้าคุณหมอก็รู้นะคะ เจอกันมาเป็นจะเกือบสิบปีแล้วก็ยังหน้าตาแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
<chuckles> โอ้โฮ เป็นสิบปีใช่ โอ้โฮขอบคุณครับครับ
ใช่ไหมคะก็ต้องแบบว่าคุณหมอดูแลตัวเองดีมากนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ เอ็น ซี ซี ก็อยู่คู่เอ่อผู้หญิงไทย เซเลบไทยตลอดไปนะคะค่ะ
<chuckles> ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยครับ